ขอสุมาเตอร์เจ้า เจ้าเหนือเปิ้นว่าขออภัย ข้าเจ้าบ่ได้ตั้งใจ วันนี้ไม่ได้มาหลอกนะคะ แต่มาให้ค่ะนะคะ ก็สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆชาววังเหนือลำปางกันทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้สำหรับเพจนะคะ มีตังสองสี่ไลฟ์สดนะคะ เพื่อที่จะแถลงการแหมไม่ใช่ บอกกล่าวเล่าสิบให้พี่น้องนะคะ และเพื่อนๆทุกคนที่เป็นชาววังเหนือลำปาง เพราะว่ามันเป็นข่าวดีนะคะ ถ้าเป็นข่าวดีแล้วจึงต้องมาบอกนะคะทำไมต้องมาบอกนะคะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเจ้า โลกมันเปลี่ยนเป็นการเข้านะคะ ในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โลกมันก้าวไปสู่ข้างหน้า มันเปลี่ยนในเรื่องของนวัตกรรม เปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยี เปลี่ยนในเรื่องตั้งแต่อะไรนะ คลื่น หนึ่งจี สองจี สามจี ห้าจี แล้วเร็วๆนี้สิ้นปีนี้หรือปีหน้ามันอาจจะกระโดดไป G ที่สูงขึ้น เข้าใจไหมคะ ดังนั้นนะเจ้าวันนี้นะคะ จากคนอ่าจากเด็กคนหนึ่งที่เคยอยู่วังเหนือลำปางนะเจ้าเรียนวนวนะคะ เพื่อนๆที่เรียนรุ่นเดียวกันนะคะ วนววันนี้ก็จะได้ชมในเรื่องของไลฟ์นี้นะคะ ก็ฝากแชร์นะคะ ฝากบอกข่าวพี่น้องเรานิดนึงนะคะว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยนะคะ มีแพลตฟอร์มที่เรียกว่ามีตังค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มมีตังนะคะเป็นแอปพลิเคชันนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ ที่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่สามารถช้อปปิ้งที่สามารถทำ everything Jingle Bell ในมือถือเครื่องเดียวเลยนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้โม้นะคะ เพราะไม่ได้เป็นคุณสมรักนะคะ เพราะคุณสมรักคำสิงตอนนี้นะคะอยู่ก็อยู่บนโลกออนไลน์กับลูกสาวแล้วก็นะคะ มีในเรื่องของคนติดตามเยอะแยะ เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้านะคะตัวจีจี้เองไม่ได้มาบอกทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพลาดนะเจ้า เป็นการพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยเจ้า ดังนั้นนะคะ ใครเจอเพจนี้ ใครเจอไลฟ์นี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้กับคนเหนือด้วยกันนะเจ้า เพราะว่าคนเหนือนะคะจะได้เรียนรู้เรื่องนะคะ เกี่ยวกับออนไลน์แบบฟรีๆนะคะ มีลิงก์อยู่ตรงนี้กดเข้าไปเลยเจ้า ใส่เบอร์โทร ขอ โอ ที พี โอ ที พี เด้งขึ้นมาใส่เลข โอ ที พี แล้วก็ใส่รหัสส่วนตัวเลยเจ้า แล้วกรุณากรุณาจำรหัสส่วนตัวให้ดี เพราะว่าเงินจะตามหลอกตามหลอนนะคะ ตามนะคะ มาจ่ายเขาเรียกว่าเงินจะเข้าในเรื่องของบัญชีอยู่ตลอดตลอดตลอดนะคะ วิธีการที่จะทำเงินอย่างไรถึงจะมีเงินเข้าบัญชีตลอด เราสอนฟรี บริษัทมีตังสอนฟรีนะคะ ซี อี โอ ที่เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ ในเรื่องของธุรกิจเข้าไป search ชื่อได้นะคะ คุณเปรมสุไลมานดาดานะคะ เป็นเจ้าของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงนะคะ ในเรื่องสินทรัพย์ปัจจุบันนะคะคุณสุริมานดาดาคุณเปรมสุริมานดาลาดาดานะคะดาดานี่แหละนะคะมีสินทรัพย์ทั้งหมดสามร้อยล้านนะคะแล้วมีในเรื่องของเครือข่ายในเรื่องของผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราตบเท้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นเซเลบไม่ว่าจะเป็นคนดังไม่ว่าจะเป็นโปรกอล์ฟแม้กระทั่งลูกชายเจ้าของ เคแบงค์ จ้านะคะวันนี้นะคะคนมีชื่อเสียงตบเท้าเข้ามาในแอปพลิเคชันมีตังอย่างล้นหลามค่ะเพียงแค่สองเดือนไปแล้ว ห้าหมื่น รหัส ห้าหมื่น รหัสฟังไม่ผิดค่ะ ห้าหมื่น รหัส ห้าหมื่น ไอ ดี นะคะแล้วนะคะในส่วนของแอปมีตังเรามีในเรื่องราวที่นะคะปณิธานสำหรับคนที่อยากเรียนออนไลน์แล้วนะคะอยากเรียนแบบฟรีๆเข้าไปนะคะอยู่ใต้ลิงก์นะคะใครแชร์ลิงก์ให้แล้วก็กดในลิงก์นะคะก็สามารถที่สมัครเป็น user แล้วก็เรียนรู้ออนไลน์ได้ฟรีๆนะเจ้าวันนี้นะคะวันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟบอกกล่าวเล่าสิบแบบไลฟ์สั้นๆไม่อยากจะยืดเยื้อมากนักนะคะเพราะว่า รายละเอียดในเรื่องราวของการเป็น user เป็นยังไงนะคะอัปเดตในเรื่องของการทำธุรกิจเป็นยังไงตามได้นะเจ้าเดี๋ยวนะคะจะนำมารายงานให้พวกเราทุกคนแต่วันนี้นะคะสำหรับแอปที่ส่งมาให้นะคะสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับโลกออนไลน์ใครยังทำ Facebook นะคะไม่เป็นใครยังทำเพจไม่เป็นใครยังไลฟ์สดไม่เป็นใครยังยิง ad ไม่เป็นใครยังทำ แอปพลิเคชันนะคะอะไรต่างๆยังไม่เป็นเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยนะเจ้าวันนี้นะคะมาทักทายกันก่อนเลยนะคะถ้ายังไงแล้วจะมาเจอกันในโอกาสต่อไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะเจ้าคนเหนือจะให้อภัยที่มาบอกข่าวช้าเกินไปก็ไม่ได้ช้าเนาะเพิ่งสองเดือนเองนะคะแต่กำลังจะดังมากๆเร็วๆนี้ติดตามกันในไลฟ์หน้ากันต่อนะเจ้าขอบคุณเจ้าบ๊ายบาย